สำหรับในคลิปนี้เรามาชวนทุกคนพูดถึงAHYEONกับการโชว์การประเมินครั้งสุดท้ายกันนะครับในเพลง GONE ของพี่โรเซ่นั่นเองนะครับครั้งนี้เนี่ยAHYEONของเราเนี่ยรับศึกหนักกันเลยนะครับมีการเปลี่ยนท่อนจากทางทีมงานและก็โปรดิวเซอร์บอกว่าท่อนที่วางกันไว้ในตอนแรกนั้นจะต้องสลับกันแล้วพริตาจะต้องร้องของAHYEONแทนและAHYEONนั้นก็ต้องมารับหน้าที่ร้องในท่อนของพริตานะครับซึ่งท่อนฮุกเนี่ยเป็นอะไรที่ยากและก็ทำให้ทั้งพริตาและAHYEONเนี่ยหนักใจกันไปเลยซ้อมกันจนเจ็บคอไปเลยนะครับแต่ว่าพอโชว์ปุ๊บเนี่ยAHYEONก็ทำออกมาได้ดีมากๆใน part ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะท่อนฮุกที่เป็นท่อนที่ยากมากๆเรียกได้ว่าเป็นท่อนปราบเซียนเลยนะครับเพลง GONE เนี่ยรุ่นพี่โรเซ่เขาทำไว้ได้ดีเลยในครั้งนี้เด็กๆทั้ง3คนในทีม A นั้นจะต้องมาตีความใหม่ทำขึ้นมาใหม่ให้เป็นฉบับของตัวเองดังนั้นเนี่ยจะทับลายของรุ่นพี่ไม่ได้และจะมาทำเป็นเพลง cover ธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะครับเพราะนี่คือการแข่งขันนี่คือการประเมินรับบทหนักขนาดนี้AHYEONของเราก็เครียดกันไปเลยแต่ว่าพอโชว์แล้วทำออกมาได้ดีจริงๆแฟนๆชื่นชมกันเลยนะครับว่าเป็นเพลง GONE ในฉบับที่AHYEONนั้นทำออกมาได้เท่มากๆมีสไตล์ที่เป็นของตัวเองชัดเจนไม่ได้ทับลายหรือว่าไม่ได้ซ้ำรอยกับรุ่นพี่โรเซ่เลยฟังแล้วก็รู้ว่านี่คือAHYEONร้องและท่อนฮุกAHYEONก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีความที่แบบว่าไม่เหมือนต้นฉบับดูแตกต่างออกไปและก็ไม่ได้ดูแบบแปลกอะไรขนาดนั้นแต่บางส่วนก็บอกว่าถ้าหากAHYEONเนี่ยทำให้ท่อนนี้ smooth กว่าและก็ไม่ได้แบ่งโน้ตแบ่งท่อนที่แบบว่าชัดขนาดนั้นก็อาจจะออกมาดีกว่านี้แต่ใดๆก็ตามนะครับส่วนใหญ่คือชื่นชมAHYEONกันมากๆและก็บอกว่าหลงเสน่ห์AHYEONกันสุดๆทุกคนที่ได้ดูคลิปการประเมินหรือว่า clean version ที่ปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการโชว์ครั้งนี้และหน้าที่ที่AHYEONนั้นได้รับผิดชอบ part ร้องที่AHYEONนั้นได้รับผิดชอบนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ